เขาขับรถตู้ขนส่งสินค้าทั่วประเทศ ตอนนี้อยู่ที่เขตเซียวซานเมืองหางโจว เขาคิดว่าวันนี้คงต้องพักแล้ว แต่ไม่น่าเชื่อว่าเขาได้รับงานขนส่งสินค้า และยังได้พบกับสาวสวยอีกด้วย เธอยังเลี้ยงข้าวเขาอีก และจองห้องพักให้เขาด้วย มาติดตามชมกันต่อเลยครับ นี่คือที่จอดรถเมื่อวานของเขา คุกเก่าร้างแห่งหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลา 11:30 น.แล้ว น่าจะเป็นเพราะวันเสาร์อาทิตย์ และที่หางโจวฝนตกหนักมาก ฝนตกตลอดเวลา เลยหาออเดอร์ที่เหมาะสมไม่ได้ เขาเผาผลาญพลังงานไปบ้างแล้ว ท้องเริ่มหิวแล้ว เขาเริ่มจัดที่นอนก่อน เริ่มเตรียมอาหารกลางวัน ไข่ไก่2 ฟองที่หน้าคุกเก่าร้างสวยงามในเมืองหางโจว ท่ามกลางสายฝน ใช้หม้อเก่าๆใบนี้ เขาต้องทำอาหารฝรั่งเศสให้ได้ ฮีฮี รู้ไหมว่าทำยังไง ไข่เจียวสไตล์ฝรั่งเศสโรยเกลือเล็กน้อย ว้าว สีเหลืองทองอร่ามเลย ทุกคนที่เห็นภาพนี้ ปีนี้ต้องร่ำรวยแน่นอน ภรรยาไป ผมไป นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ลองชิมอาหารจานเด็ดของผมดูสิครับ ใครอยากลองยกมือขึ้น หอมใหญ่สำคัญมาก ลองกินไข่ดูหน่อย ลองกินข้าวดูหน่อย อร่อยมาก สุดยอดเลย มีคนบอกเขาว่า ควรล้างหม้อเหล็กน้อยลง ไม่งั้นจะขึ้นสนิม เขาเลยเช็ดหม้อให้สะอาด เสร็จเรียบร้อย เริ่มเผาผลาญพลังงานกันต่อ